มาเล่นเนี่ยเอออะไรก็ไม่รู้อีกนะเพื่อนเรามาชวนไปเล่นโอเคครับเราจะไปกันเลยเหมือนแมปโอ้โหเราไม่ได้เอาล้อแบบนี้เลย <laughs> ไม่น่าวาดเลย
ฉันเอาล้อเป็นวงกลมอ่ะ
คุณล้อเราแย่มากเลยล้อสี่เหลี่ยม ไม่รู้ว่ามันจะมาเอ้ยเราชนคนทุกคนเราชนคน
เออ
โอ้ยใคร สามารถวาดล้อได้ด้วยเหรอเนี่ย ก็ไม่บอก
ฉันวาดล้อเป็นดาว
ว้า
ล้อดาวนั่นมันช่วยได้หลายอย่างเลยนะ
ล้อวงกลมแง
ล้อดาว
เงี้ยล้อเราด้วย
ล้อดาวฉันได้ไหมล่ะ
เพื่อน ล้อเราด้วย
มามาแข่งกันตรงนี้หนึ่งสองไปเลย
เงี้ เงี้ย
ล้อดาวฉันสามารถผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆได้
ตูตัวช่วยด้วยช่วยด้วย
ตกละ เป็นไง
วุ้น
ล้อดาวฉันไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยอ่าเรือ แล้วเป็นไงบ้าง
เราตีทุกคนเรากดอะไรไม่ได้ ตัวกดอะไรไม่ได้เลย
วาดล้อใหม่เป็นล้อแบบแปลก
วาดล้อใหม่ ล้อล้อสี่เหลี่ยมนะครับทุกคน เง
ล้อดาวที่ใหญ่กว่าเดิม
ี้ โอ้วาดล้อดาวตามเพื่อนเราดิ
มีคนตกด้วย
ตุ๊บ นี่นะมันไม่ใช่ล้อดาวแล้วหรือมันล้ออะไรก็ไม่รู้
เอา ด้วย
ดูแลเราจะวาดล้ออะไรที่ผ่านไปได้ ปูดแค่นี้เราก็ผ่านได้แล้วทุกคน เต้น ช่วยด้วยรถติดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปเริ่มใหม่นะ
เอ้ย
เอ๊ะ
ติดอีกแล้ว
นี่คืออะไร
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เนี่ยหมุนวงล้อฟรีหนึ่งครั้ง ตุ๊บตุ๊บ ได้รางวัลสองวันรางวัล
ฉันไปถึง เลขเก้าแล้วอ่ะ ได้ถึงเลขอะไรอ่ะ
ว่าล้อดาวยังไงวะ
เออนั่นก็แค่วาดแบบแปลกๆ เอ่อ เอ่อเอ่อ เอ่อ
นี่นะครับทุกคนนะครับเราได้ล้อดาวของเราเร็ว
เลขสองเหมือนกัน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อ้าวฉันไล่ speed แล้วฉันกำลังจะตก
เงี้ยล้อดาวอย่างเร็วเลยทุกคนแล้วมันสามารถบินไต่ได้ด้วยโคตรดี เหมือนล้อหนามเลยอะทุกคน เราใช้
เปิด speed ด้วยดิ
เปิด speed เปิดยังไงเราเปิดไม่เป็น
ด้านนี่ด้านล่างเนี่ย
แหวน แหวนอย่างเร็วเลยทุกคน
ที่เมื่อกี้มันดึงๆนะ จะเอามาเป็นแตงโม
อะดิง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 อะดิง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 อะดิงดิงดิง
ล้อดาวเราอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ว้าว
แต่มันก็ยังดีไม่เท่าล้อกลมอ่ะแต่ว่าล้อกลมอย่าไปใช้กับตรงที่ทางขึ้นๆอย่างนั้นมันไปไม่ได้
นะครับเรากำลังจะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เอาสีแล้วก็ยังไม่หมดอีกทำไมเราวาดไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมไป เงี้
เสร็จแล้ว
ย เงี้ยเพื่อนรอเราด้วย
อยู่ไหนล่ะ
ไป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 
เก่งแม่มึงร้องเพลงนะ
เออ ล้อเราอย่างเล็กเลยไปไม่ได้อยู่กัน นั้นเอาใหม่
ถึงเวลาล้อกลมแล้ว
เก่งอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาล้อหนาม เงี้
แล้วถึง
เจอล้อหนามแล้วแน่
จะใจล้อกลมไปแล้ว
ซึ่งเราวาดกลมไม่ค่อยจะได้เพราะว่าลิขิตมันไม่ค่อยติด เรียกลิขิตเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้เช่เช่เช่ ต่อไปนี้ต้องใช้ล้อกลมแล้ว
ฉันได้ไข่ อ๋อล็อกกลมจังเลย
ทุกคนเรากดไม่ได้
เปลี่ยนไปใช้ล้อดาวเถอะ
ทำไม
ล้อดาวมันดีกว่า ล้อไอ้กลมนั่นเยอะเลยนะ
เดี๋ยวรถเราเป็นไรเนี่ยรถล้อ <laughs> ล้อเขาดีเลย
ลงไม่ได้แล้ว
เงี้ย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 นู้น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 ผ่านชิวๆเลยครับล้อเรา
ต้องยิงปืนเท่านั้น
ล้อเล็กล้อใหญ่
ซ้าย
เอ๊ะอู้ เปลี่ยนมาเป็นล้อหนามดีกว่า
เท่านั้น
ชุบตึกตึกตึก
คืออะไร
ตึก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  ตึกตึก ดูดิ
ห้าสิบแล้ว
ล้อหนามเราแบบเท่ๆเกิน
ถึงห้าสิบแล้ว
ไปไม่ได้ไปได้แล้ว
ถึงห้าสิบแล้ว
เราเพิ่งถึงสามแปด <laughs> ว
เออเดี๋ยวิเราจะไปรอเพื่อนนะฮะในการถอยหลังไป
เอาใหม่เอาล้อ ปุ๊บ
ตามหา
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
ขอดูรูปภาพหน่อย
ปุ๊บ ไป
เป็นอะไรตาย
นี่เต้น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 
โรงเรียนล่ามโซ่เหรอ
เพื่อนฉันกำลังถอยมาหานายอยู่
ตัวนี้บินได้เอ้ยใช้สปินแหละดีสุดแล้วเวลาที่เราผ่านด่านอะไรไม่ได้ เงี้ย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 
ฉัน รอในด่านเจยี่ห้า
โอ้อะเอาฮะ
จะรอในด่านยี่ห้า
ไม่ได้
เคกำลังไปหา
อันนี้เราใช้การระยะด้วยนะ
เหรอ วู้ เราตายทุกคนอะ
กดนี้ดิ
โอ้โอ้
กดนี้เท่ากับวาร์ปกลับที่เดิม
เออดี
ไปเลยนะ
กาลายา เราตายแล้วเดี๋ยวมันจบ
งั้นไปรองั้นฉันไปรอตรงนู้นเลยกันแล้วกัน
อย่าบึ้งอย่าบึ้งเพื่อนอย่าบึ้ง
ไปแล้ว
ไอ้นี่เหรอ
ไปในหนึ่งวิ ใช่ใช่ไหม
คล้ายๆล้อบ้าเลยทุกคนล้อยาบ้า
โอ้ แบตเตอรี่ เออแบตเตอรี่มันไว้ตรงรถ
ไม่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 กลับไปที่เดิม เนาะต้องใช้การกะระยะ อ้าวเรามาแล้วเพื่อนไป เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
ก็มัน มันได้เร็วเนอะ กดใช้เลยดิ
นี่รถตำรวจวี่วอวี่วอไปกัน ล้อหนามเราเท่มากอื
นี่เนี่ย
ม เฮ้ยแซงมาได้ไง
นี่ไง
ตัว
แล้วก็เหลือ
อ้า ไปไม่ได้ ทำไมไปไม่ได้อะ
ต้องทำล้อให้เล็กๆ
โอ้ย อ้าวเฮ้ย ล้อเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนี่หว่า
ไอ้เจ้ด้านล่างนี่บ้านนี้
ติดหัวเรา
มันเหลือเหลือบ้านเนี่ย
แต่ฉันไม่ติดเลยนะ แต่ว่าล้อแบบสไตล์แบบเปิด
ปับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน อ๋อมันมีตรงใส่ในรถนี้หรือเปล่า
นี่นะครับล้อใหม่ของเราล้อเล็กจัดแต่ว่าไปไม่ได้อยู่ดี
เจ๋งใช่ไหมว่า
ตัว
อันนี้เชือกใคร
อืมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เชือกกู ได้เบอร์สามเอาไปแจกบอล
ได้เอได้ล้อเล็กๆ
รอด้วยเพื่อนรอเราด้วย
ด่านใหญ่
<laughs> ฉันขับรถอยู่ฉันขับรถแบบรถอันนี้รถจริงๆละ
ไว้ตรงนี้ก่อน
ใช่
อ๋อแน่นอน
แต่ว่ารถของเราไปไม่ได้อื
ช่วยด้วย
ม
รถติด
รอเลยเพื่อนเงี้ย
อ๋อ อย่าต่อให้อีกาใช่ไหม
เออตรงนี้ไม่เอาล้อนี้ตรงนี้ไม่เอาล้อนี้ตรงนี้เปลี่ยนล้อ ตัวใครสั่งใครสอนให้เจ้าเอาล้อนั้นเด้อล้อนั้นมันใช้บ่ได้เด้อ ซึ่งเราจะติดทักษะวาดไม่ค่อยสวยนะเพราะว่า ในนี้มันวาดยาก อืม
ประตูได้แล้วมั้ง
อ่า ไปแล้วเนี่ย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  โอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ดโอ้โอ้โอ้
ได้ล้อแปลกๆมาใช้แล้วแล้วมันก็ใช้ดีมากด้วย
ล้ออะไรอะ
<laughs> รถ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 เดล้อเอดาวกระจาย
ชุบ
เงิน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 
ตัวได้ล้อแปลกๆมาใช้แล้ว ตัวล้อแปลกไหม
ลองไปดิ ลองไปดิ
เนี่ย เก๋าตายแล้วครับทุกคน
ไปอีกแล้ว
เงี้ยเงี้ยเราขึ้นไม่ได้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เงี้ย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 
อ่ะทุกคนเราโดนเหยียบแล้วเราก็จะเกาะไปรถที่ เราได้ล้อใหม่มาใช้แล้ว เรากลับมาก็ได้ มันก็คือล้อดอกไม้นั่นเองใช้ไม่ดีเลยอะ แต่ว่าบินไต่นี่ง่ายมาก
ได้ล้อโคตรใหญ่ไม่ใช่
อือหือใหญ่ไม่ใหญ่ก็จะคนด้ารู้แล้วนะครับพี่อ้ารถติด เงี้ยน้ำพุ่ง
กิ่งนี่คืออะไรอ่ะ
เหตุผลที่มันมันไม่ค่อยจะดีล้อเล็กอะเพราะว่ามันไปไม่ได้
มีคนติดตรงนี้ด้วย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงไหนหรอ
ถึงถึงถึงน้อยๆ
ฉันมีล้อใหญ่อะฉันน่ะว่าล้อโคตรใหญ่ไปโคตรง่าย
อืม
ว่าล้อโอ้ย
นี่ได้แล้ว
ไม่ได้
ทำไม
ลบก่อนมาเดี๋ยวฉันสอนวาดรถใหญ่
มันวาดยาก
มันก็จะกลายเป็นล้อโคตรใหญ่
อ้าไปไม่ได้โอ้ไปได้แล้วโอ้อย่างเร็วเลยโอ้ เงี้ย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 
มีตะขอด้วย
เงี้ยเดี๋ยวเสียงแปลก
ตายด้วย
พุ่งพังพังพังจริงพุ่งพังจริงพังพังพุ่งจริง บ้างหนาวเราจะเล่นให้เราไปถึงด่านหนึ่งร้อยเลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อนเพื่อนใครสอนให้นายตัว อ้ารถติด ตัวรถเราติดรถเราติดรถเราไม่ได้อะ
กระโดดสิวะ
กระโดดได้ด้วยเหรอโอ้ก็ไม่บอกโอ้บอกคุณรู้แล้ว
ว่ายตกบ้า
อ้า เราจะไม่ยอมวาดล้อใหม่
ใช่ฉันว่านี่มันดีอยู่แล้ว
ตุ้งตางเตงตุง ถอยหลังต้องใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นมาด้วย เอาใหม่ใหม่อืมใจเย็นๆช่วยเราได้
ฉันว่าล้อ ล้อใหม่แล้วแถมดีกว่าเดิมด้วย
ของกูเลยมัน เอาล้อใหม่ได้ไง จุ๊บ ปุ๊บ ปิ้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ได้ล้อใหม่แล้วเพื่อน มันก็เหมือนล้อเก่านั่นแหละ แต่ว่ามันมีส่วนผสมอะไรก็ไม่รู้เข้ามา อูไลเราล้ออะไรดีเราถึงจะผ่าน
ก็เปิดอันที่มัน
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 
เป็นแบบ บ้านของหมาแล้วเขาเอา
ตื่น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 ติดอีกแล้วจุ๋ย ไม่น่าจะจีเลย
อันนั้นน่ะ
ตูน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 อย่าเพิ่งตายตูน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  ตัวเรารอด ตัวรอดแล้ว
มันเป็นมือแดง
มาใหม่แล้วจ้าล้อเล็กๆด้วย รถตำรวจมาจับโจรแล้วจ้า
รอพี่เปิ้ลมาแล้วจ้า
ปูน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  ปูน
ยังไงเมื่อไหร่
อ๋ออ๋ออ๋อเช็ดเช็ดเช็ดอย่าอย่าตกอย่าตก
จะมีส่วนผสมเพื่อน P A A มีวงนิดหน่อย ถึงไหนแล้วล่ะ
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเว้ย
เกิดไอแล้วดิ
ฮะ
เกิดไอแล้วดิ
น่าจะใช่
เอด้านบนเขียนเท่าไหร่
ด้านบนเขียนแปดแปด เก้าสิบแล้ว ก่อนจะไปถึงเส้นชัยเวนเวนกลายเป็นเด็กแว้นซะหน่อย ตูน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  หม้อสาวก็หม้อสาว อ้ารถหม้อเสาตี อืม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 ผ่านแล้วค่ะทุกคนเราผ่านไปถึงด่านที่ห้าศูนย์น่ายังไม่เสร็จ
ไม่รอแล้ว
เราผ่านไปถึงด่านที่ห้าสิบแล้วยูฮู แล้วกลับมาด่านแรก
มันก็ไปหาอันอื่น
อืม จุ๊บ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 
อะไรกันอยู่
เออเออ
อ๋อ อันมันมันมัน
สวัสดีครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ ขอลาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทำไมไม่ตัดอ่ะ เฮ้ยตัดดิ